สามความคิดทองคำที่กระชากพลังในยามที่คุณตกต่ำ ในวันที่คุณเจอปัญหาท้าโถมเข้ามาเหมือนอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างแม่งรวมหัวกันกลั่นแกล้งกูสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชุดความคิดและวิธีการที่คุณจะแก้ไขกับปัญหาต่างๆเหล่านั้นข้อที่หนึ่งเลยคือคุณห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเด็ดขาดบางครั้งเราเจออุปสรรคหนักๆในชีวิตเนี่ยและเราดันเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมชีวิตคนนู้นเขาดีอย่างนั้นทำไมเขาดีอย่างนี้ทำไมชีวิตฉันไม่เห็นได้แบบเขาเลยลองนึกภาพสิว่าพอเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนต่างๆเหล่านั้นเราจะยิ่งหมดพลังและหมดแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบคุณควรเปรียบเทียบให้ถูกทางคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณมีบ้านให้พักอาศัยคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณยังมีข้าวให้คุณได้กินในทุกๆมื้อคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณยังมีงานการที่คุณทำในทุกๆวันคุณโชคดีแค่ไหนที่คุณยังมีอวัยวะในร่างกายครบสามสิบสองแน่นอนพอคุณคิดแบบนี้คุณจะมีพลังคุณจะมีกำลังใจขึ้นคุณจะรู้เลยว่าคุณโชคดีมากๆเลยที่คุณยังมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมขนาดนี้ข้อที่สองเลยเลือกพูดแต่คำพูดที่ให้พลังกับตัวเองบางคนชอบพูดบั่นทอนกำลังใจตัวเองชีวิตฉันมันแย่จังเลยชีวิตฉันมันห่วยจังเลยทำไมฉันถึงดวงซวยขนาดนี้ทำไมฉันถึงแย่ได้ขนาดนี้ชาตินี้ฉันคงไม่ประสบความสำเร็จแบบคนอื่นๆเขาชาตินี้ฉันคงไม่มีวันที่จะได้สัมผัสความรวยแบบคนอื่นเขาทุกครั้งที่คุณพูดคุณลองจับอารมณ์ของตัวเองดูคุณจะหมดพลังหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อเลยแต่ให้คุณเปลี่ยนให้คุณพูดคำพูดที่ให้พลังฉันเก่งฉันสามารถทำได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้อย่างแน่นอนกูมันสุดยอดกูมันยอดเยี่ยมกูมันคือผู้ชนะไม่ว่าเริ่มต้นจะเป็นยังไงตอนจบตอนสุดท้ายกูสำเร็จอย่างที่กูต้องการเสมอคุณจะมีพลังมีกำลังใจมีเรี่ยวมีแรงที่จะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอนข้อที่สามเลยให้คุณหยุดมองที่ปัญหาแต่ให้คุณเอาความคิดทั้งหมดไปโฟกัสที่ทางออกถ้าเกิดคุณมัวแต่คิดถึงปัญหาซ้ำๆคิดถึงแต่ปัญหาวนๆคุณไม่มีทางที่จะเจอทางออกเลยแต่ให้คุณรู้ว่าโอเคปัญหานี้กูเจออยู่จบ กูตัดสินใจแล้วว่ากูจะแก้ไขมันกูตัดสินใจแล้วว่ากูจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนคุณเอาสมองเอาความคิดเอาพลังงานทั้งหมดไปมุ่งเน้นที่วิธีการแก้ไข กูจะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้างในทรัพยากรในทุกสิ่งทุกอย่างที่กูมีอยู่ในตอนนี้เอาหัวสมองเอาพลังงานทั้งหมดไปคิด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 หาทางออกให้ได้ว่ากูจะแก้ไขปัญหามันยังไงคุณจะเจอหนทางวิธีการแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายเลยและคุณก็แค่ลงมือทำมันเพราะฉะนั้นในวันที่คุณเจอปัญหาเจออุปสรรคหนักๆคุณห้ามเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นคุณต้องพูดแต่คำพูดที่ให้พลังและให้กำลังใจตัวเองให้คุณหยุดมองที่ปัญหาและโฟกัสที่วิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรคมันจะทำให้คุณเดินช้าลงแต่มันไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้คุณหยุดเดินผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน